รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประวัติศาสตร์คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านการพิสูจน์ความถูกต้องของเหตุการณ์และช่วงเวลา และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของชุมชนบ้านเมืองและสถานที่ต่างๆในประวัติศาสตร์มีความเคลื่อนไหวที่มีชีวิตชีวาก็คือ บุคคลสำคัญที่เคยมีตัวตนอยู่ในแต่ละหน้าของประวัติศาสตร์ ที่เมืองสายหรือสายบุรียังมีคฤหาสน์อีกแห่งหนึ่งที่ปรากฏตัวอวดความงดงามของสถาปัตยกรรมต่อคนในท้องถิ่นและอาคันตุกะผู้มาเยือนมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ผู้คนสายบุรีเรียกที่นี่ว่า วังพิพิธภักดี
ที่เขาเรียกวังพิพิธภักดี คือมันไม่ใช่วังเป็นเรือนหอแล้วพระพิพิธภักดีลูกเจ้าเมืองยะหริ่งซึ่งแต่งงานกับตนกูกูทรง หลานเจ้าเมืองสายบุรีเป็นเป็นผู้สร้างเพื่อเป็นเรือนหอเป็นที่อยู่อาศัย แต่ทีนี้ คนก่อนๆก็เป็นการให้เกียรติก็จะเรียกว่าวังพอความที่ว่าคนก่อนๆเขาให้เกียรติว่าเรียกวังพิพิธภักดีทีนี้เรา ทางเราก็ไม่สบายใจแล้วทางยะหริ่งก็ไม่สบายใจเพราะว่า คือ พิพิธวังพิพิธภักดีจริงๆก็คือจะอยู่ยะหริ่งแล้วแล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้มันคนภายนอกเขาเลยไม่เข้าใจว่าอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วทำไมถึงเรียกว่าวังพิพิธภักดีถึงทีนี้ชมรมมุสลิมะก็เขาก็คุยกันว่าเออ ควรจะเปลี่ยนชื่อเรียกบ้านซาลินดงบายูดีกว่า
วังพิพิธภักดีเป็นอาคารไม้สองชั้น ช่างท้องถิ่นเป็นผู้สร้างโดยนำศิลปะแบบตะวันตกและศิลปะของท้องถิ่นมาผสมผสานกัน มีหน้ามุกแบบตะวันตก ลูกกรงบันไดเป็นลายปูนปั้นรูปดอกไม้ ผนังกั้นห้องภายในอาคารเป็นผนังโค้งอิทธิพลศิลปะตะวันตก ลวดลายพันพฤกษาตรงช่องลมนั้นได้รับอิทธิพลจากศิลปะชวา
ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้เล่า คือคุณยายคุณยายดิฉันแล้วก็คุณแม่ก็เล่าเพราะว่าคุณแม่ดิฉันก็มาอยู่กับ เจ้าของบ้านด้วยค่ะเพราะว่ามีศักดิ์เป็นน้องคือลูกพี่ลูกน้องของตนกูกุทรงตนกูกุทรงนั้นเป็นเป็นลูกของตนกูมูฮัมหมัดกับ ตนกูตึงง้อซึ่งเป็นลูกของพระยาวิชิตภักดีเจ้าเมืองปัตตานีคนที่สามเกิดความรักระหว่าง ตนกูกุทรงกับ พระพิพิธภักดีลูกเจ้าเมืองยะหริ่งก็ก่อนแต่งงานนั้นก็ทางสายบุรีกับทางยะหริ่งนั้นมีเรื่องขัดแย้งนิดหน่อยด้านการเมืองก็ไม่เห็นด้วยที่จะแต่งงานแต่ด้วยความรักของทั้งคู่ก็เลยฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าลูกหลานเขารักกันจริงก็ไม่ไม่ไม่คิดที่จะขัดขวางก็เลยจัดงานแต่งงานแล้วก็ ก็ได้สร้าง บ้านหลังนี้เพื่อเป็นเรือนหอ ไอเรา ค่อนข้างจะสมัยใหม่หน่อยอยู่ระหว่างกลางๆว่าใหม่กับเก่าก็เลยว่าเออเห็นความรักของ ของสองคนนี้เราก็ดีใจนะที่ว่าเขารักกันแล้วผู้ใหญ่ก็เห็นในความรักจริงของเขาก็เลยไม่ได้ขัดขวางเราก็ดีใจที่ทำให้รุ่นหลานหลานก็ พอแอบชอบใครก็จะไม่ไม่ปิดบังก็จะบอกว่าเออชอบคนนี้อะไรเพื่อเพื่อให้ผู้ใหญ่เขาได้ดูว่าเออคนที่เราชอบพอนั้นว่าดีพอไหมแล้วก็สมควรที่ว่าจะเข้ามาเป็นเขยหรือสะใภ้ของตระกูล เจ้าเมืองสายบุรี
หลังจากพระพิพิธภักดีแต่งงานกับตนกูทรงก็สร้างคฤหาสน์แห่งนี้ในบริเวณใกล้กับวังพระยาสายบุรี เครือข่ายของบุคคลสำคัญในนครปัตตานี เชื่อมโยงผูกพันกันผ่านการแต่งงานของชนชั้นปกครองมานับแต่อดีต อาจย้อนไปได้ถึงสมัยนครรัฐปัตตานี
นี่เราเริ่มต้นเมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว เมื่อพระยาตูนักพามานับถือศาสนาอิสลามและก็ได้รับพระนามว่าสุลต่านอิสมาอิลชาห์นั้น พระองค์มี ราชโอรสสองแล้วก็ราชธิดาหนึ่ง ราชธิดาของพระองค์ชื่อรายาซิตีไอชะห์ รายาซิตีไอชะห์นี่พระองค์ให้สมรสกับ รายาของเมืองสายบุรีที่เรียกว่ารายายาลาลุดดีน นี่คือความสัมพันธ์เมื่อห้าร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในในในช่วงหลังๆก็มี ชัดเจนมากในเรื่องของการเชื่อม ของสายตระกูลสายครอบครัวนี่ทุกๆเมืองในบริเวณนี้ไม่เฉพาะเจ็ดหัวเมืองบ้านเรานะครับย้อนไปถึงทั้งกลันตันทั้งตังกานูนะครับ ทั้งเคด้าอะไรต่างเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นพิธีทางราชสำนักเขา พยายามจะรักษานะครับต้นตระกูลเขาไว้
เมื่อนครปัตตานีผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และมีการแบ่งเมืองปัตตานีออกเป็นหัวเมืองย่อยๆเจ็ดหัวเมืองได้แก่ ปัตตานี หนองจิก รามัน ยะลา สายบุรี ยะริง และระแงะ แต่ละเมืองมีเจ้าเมืองปกครองกันเอง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งบุคคลในตระกูลเจ้าเมืองเดิมเข้ารับตำแหน่งเจ้าเมืองดูแลหัวเมืองทั้งเจ็ด จึงเป็นตำแหน่งสืบสกุลนับแต่นั้นมา เช่นที่เมืองปัตตานีมีพระยาวิชิตภักดีสอนสุรวังสารัตนเขตประเทศราชเป็นพระยาตานี เมืองสายบุรีมีพระยาสุริยะสุนทรบวรภักดีศรีมหารายามัตนะอับดุลวิบูลย์ขอบเขตประเทศมาลายูวิเศษวังสาเป็นพระยาสายบุรี ส่วนที่เมืองยะริงมีพระยาพิพิธเสนามาตยาอธิบดีศรีสุระสงครามเป็นพระยายะริง ที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีอาคารสองชั้นทาสีม่วงดอกผักตบสลับสีขาวคือวังยะริงที่ยังคงตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี แม้จะผ่านร่องรอยการกัดเซาะของกาลเวลา
เจ้าเมืองยะหริ่งตอนสมัยแรกๆเนี่ยนะคะเป็นพุทธนะคะชื่อพ่าย นะคะทีนี้เมื่อท่านปกครองบ้านเมืองเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการกบฏ ไม่พอใจอะไรต่ออะไรเนี่ยเนื่องจากว่าคนในพื้นที่นั้นเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ แล้วก็ ท่านน่ะเป็นพุทธใช่ไหมคะก็เลยปกครองมุสลิมก็เลยมีปัญหา นะคะแล้วก็ทาง ทางกรุงกรุงเทพเนี่ยนะคะ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยต้องยกทัพ มาปราบอยู่เนืองๆ จนกระทั่งมาถึง สมัยรัชกาลที่สามนะคะทางด้านปัตตานีเนี่ยมันก็เกิดกบฏอยู่เนืองๆช่วงนั้นยูโซก็อายุพอสมควรแล้ว ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ยนะคะ สมัยรัชกาลที่สามท่านก็เลยส่ง ตัวนิยูโซเนี่ยมาเป็นเจ้าเมืองยะริง ก็เริ่มจากนิยูโซที่เป็นต้นตระกูลของ ทางยะริงอะค่ะ ก็เมื่อนิยูโซมาปกครองเนี่ยนะคะก็เอากฎระเบียบอะไรของทาง ทางทางกรุงเทพเนี่ยมาใช้หมดเลยทั้งกฎหมายทั้งอะไรต่างๆ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะคะ เมื่อก็จะไม่มีกบฏอีกเลยตั้งแต่สมัยนั้น ก็บ้านเมืองก็เรียบร้อยนะคะ ทั้ง พุทธทั้งอิสลามก็อยู่กันได้ยังไม่มีปัญหาค่ะพญายะหริ่งคนที่สองคือนิโมะนะคะ ซึ่งเป็นลูกของนิยูโซ นะคะอ่า แล้วท่านก็ได้ปกครอง บ้านเมืองต่อมาก็ไม่มีปัญหาค่ะจากนั้นคนที่สามก็คือดิโวนะคะชื่อเต็มของท่านก็คือพระยาพิพิธเสนามาตย์ ซึ่งเป็นคุณปู่ของดิฉันเองค่ะ
นิโซหรือพระยาพิพิธเสนามาตยาธิบดีศรีสุรสงครามเป็นผู้สร้างวังยะหริ่งแห่งนี้ วังยะหริ่งสร้างโดยสถาปนิกชาวจีนช่างในท้องถิ่น เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ใช้เวลาประมาณ ห้า ปีจึงสร้างเสร็จ เป็นแบบเรือนไทยทรงโปร่งที่ผสมผสานงานสถาปัตย์และศิลปะการออกแบบที่หลากหลายในแบบมาลายู ชวา และยุโรป ทุกๆรายละเอียดเต็มไปด้วยงานฝีมืออันละเมียดละไม
การสร้างวังนี้เมื่อท่านขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองเนี่ย คือวังทางของเก่าเนี่ยมันก็ทรุดโทรมมากแล้วนะคะ ท่านก็เลยมาสร้างวังอีกฝั่งหนึ่งถนนอีกฝั่งหนึ่ง พื้นที่ที่ท่านสร้างวังนั้นเป็นกูโบที่คนเข้าไปฝังศพอะไรอะไรเงี้ยทีนี้ค่ะท่านก็ ติดต่อค้าขายกับพวกอินโด ก็จะมี ชาวอินโดนี่เข้ามาค้าขายมากในสมัยนั้น ก็ ท่านก็ขอให้เขาเนี่ยช่วยออกแบบแปลนบ้าน กับ ญาติของท่านคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคนพื้นเมืองก็มี มีมีอะไรมีมีพรสวรรค์ในเรื่องทำลายอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกับชาวอินโดจนกระทั่งได้เป็นวังอันนี้ขึ้นมา
แม้จะมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ทายาทของพระยาพิพิธเสนามาตย์ยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างสะดวกสบาย ข้าวของเครื่องใช้ได้รับการรวบรวมและจัดวางอย่างเป็นระเบียบ กลิ่นอายของเรื่องราวในวันวานยังคงอวนอยู่ในอนูอากาศ
ก็ปกตินะคะอยู่เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป ก็คือถึงเวลาเรียนก็ต้องไปเรียน ถึงเวลากลับมาแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราดีหน่อยว่ามีข้าทาสบริพารที่ช่วย คุณแม่นี่ก็เป็นคนที่ขยันมากในการทำอาหาร กลับมาก็ได้ทานละนะคะ แล้วก็ฝีมือคุณแม่ก็อร่อยมาก คุณแม่ของดิฉันเป็นคนกรุงเทพค่ะเป็นคนบางกอกน้อยไม่ใช่เป็นคน จังหวัดปัตตานีเพราะงั้นอาหารอะไรต่างๆก็เป็นแบบของคนกรุงเทพ สมัยก่อนคุณปู่เนี่ยจะมีแขกบ้านแขกแขกเมืองมาบ่อยๆแขกจากมาเลเซียจากรัฐ ปะหังมั่งจากรัฐกลันตันจากอะไรเงี้ยมาเยี่ยมเยียนกันเพราะว่าส่วนใหญ่คือญาติพี่น้องกันทั้งนั้น เขาก็จะมากันนะคะ คุณคุณพ่อก็เลยคิดขึ้นมาว่าเออ เวลาที่ทานอาหารอะไรเงี้ยนั้นแล้วนั้นจะมีการละเล่นอะไรให้แขกเขาดูอะไรเงี้ยก็เลย ให้พวกเด็กๆในวังลูกหลานเด็กในวังเนี่ย มีโดยมีครูสอนนะคะ สองคนสามีภรรยา สามีเนี่ยก็จะสีไวโอลินเก่งมากเลย แล้วก็ภรรยาชื่อหมอซ้อนะคะก็จะเป็นคนที่ร้อง ร้องแล้วก็ เต้นร้องอย่างนี้สวยพลิ้วเลยค่ะเขาจะเป็นครูที่สอน สอนเด็กในวังและเวลาแขกบ้านแขกเมืองมาก็จะออกงานกันค่ะ
พระยาพิพิธเสนามาตยาธิบดีศรีสุรสงครามเป็นเจ้าเมืองยะหริ่งคนสุดท้าย เนื่องจากมีการปฏิรูปการปกครองในหัวเมืองภาคใต้เป็นมณฑลเทศาภิบาล ตำแหน่งพระยาจึงสิ้นสุดลง อย่างไรก็ตามตระกูลอับดุลบุตรและตระกูลพิพิธภักดีซึ่งสืบสายตระกูลมาจากพระยาพิพิธเสนามาตย์ยังคงมีบทบาททางด้านการเมืองการปกครองในภูมิภาคนี้ในเวลาต่อมา ส่วนทางฝั่งสายบุรีนั้นพระยาสุนทรสุริยะบวรภักดีและทายาทบางส่วนได้ลี้ภัยการเมืองไปตั้งรกรากอยู่ที่รัฐกาลันตัน บุตรชายคนโตของพระยาพิพิธเสนามาตย์คือพระพิพิธภักดีหรือตนกูมุกดาอับดุลบุตร
คุณพ่อเนี่ยอยู่ที่วังตั้งแต่ ตั้งแต่คุณปู่สร้างวัง แล้วก็จนกระทั่งคุณพ่อแต่งงาน พอแต่งงานกับคุณแม่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อไม่ได้แต่งงานกับคุณแม่ก่อนนะฮะมีภรรยามาก่อนแล้วเป็นลูกลูกหลานเจ้าเมือง สายบุรีนะคะอ่าก็ก็ไปสร้างวัง ไปสร้างบ้านเนี่ยฮะที่สายบุรีพอตอนหลังนี่คุณคุณพ่อเนี่ย เจ้าภรรยาเสียก็มาแต่งกับคุณแม่คุณแม่เป็นคนกรุงเทพ ก็เอาคุณแม่เนี่ยมาอยู่ที่ยะหริ่ง ก็มีบ้าน อยู่ข้างๆวังอ่ะเป็นเรือนหอของคุณพ่ออีกหลังหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นของคุณอา ยกให้คุณอาไปแล้วคุณพ่อก็มาอยู่บ้านหลังใหญ่หลังจากที่คุณปู่เสียค่ะ คือคุณพ่อเรียนมาทางด้าน การเมืองนะคะ เรียนโรงเรียนอะไรในอำเภอสมัยก่อน แล้วก็มาเป็นปลัดอำเภอ แล้วก็มาเป็นนายอำเภอ อำเภอมายอนะคะแล้วก็จากนั้นก็มาเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล คือไม่ได้อยู่ตลอดนะคะคุณพ่ออายุสักประมาณสี่สิบกว่าคุณพ่อออก ออกจากลาออกจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลแล้ว ก็มาสมัครเป็นสสสมัครผู้แทนเพราะถือว่า ทางคิดว่า เป็นสสนี่จะช่วยประชาชนได้มากกว่า
หลังจากการปฏิรูปการปกครอง พระยาพิพิธภักดีได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ต่อมาได้ลาออกจากราชการและลงสมัครรับเลือกตั้ง ได้เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรสี่สมัย และได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งสมัย พระยาพิพิธภักดีมีภรรยาสามคนและบุตรธิดารวมหกคน บุตรชายที่เกิดจากตนกูทรง หลานสาวพระยาสายบุรีมีชื่อว่า มานพพิพิธภักดี ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากทั้งเจ้าเมืองสายบุรีและยะริง เขาสมรสกับเติงกูอาศิซะ บินติเติงกูมูฮัมหมัดฮัมซะ เชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์กาลันตัน บุตรของมานพพิพิธภักดี คือพระอัครมเหสีในสุลต่านอิสมาอิลเปตรา สุลต่านแห่งรัฐกาลันตันพระองค์ก่อน พระนามว่าเติงกูอานิส บินติเติงกูอับดุลฮามิด ปัจจุบันนี้ในพระชันษา เจ็ดสิบเอ็ด ปี พระองค์ยังทรงเป็นพระราชมารดาของสุลต่านองค์ปัจจุบันแห่งรัฐกาลันตันด้วย บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ขับเคลื่อนเรื่องราวในอดีตให้มีชีวิต แต่ผู้คนในปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนชีวิตด้วยการสร้างสรรค์วัฒนธรรมใหม่ที่หลากหลาย พร้อมๆไปกับการรักษาวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากอดีต ดังเช่นที่วังพิพิธภักดี
หลังจากตนกูกูทรง สร้างสร้างหลังบ้านหลังนี้ให้เป็นเรือนหอแล้วก็ ตกพอท่านเสียชีวิตก็ตกมาถึงทายาทของท่านก็คือตนกูฮามิดหรือนายมานพพิพิธภักดีแล้วก็ เมื่อนายมานพเสียชีวิตก็ ช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์วิกฤตทางการเมืองและก็ด้านการเงินก็ท่านก็เลยได้ขายวังนี้ไปให้จะเศรษฐีชาวจีนคนหนึ่งก็ตกเป็นของชาวจีนแล้วก็พอช่วงหลังก็หลายสิบปีเหมือนกันก็ทางชมรมมุสลิมะกับมัสยิดตะลุบันก็เลยปรึกษากันว่าเอออยากจะซื้อบ้านหลังนี้คืนเพื่อทำให้เป็นสาธารณประโยชน์
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แกนนำชมรมมุสลิมะสายบุรี ทำการระดมทุนกว่า สิบ ล้านบาท เพื่อซื้อคฤหาสน์พิพิธภักดีจากเอกชน ให้กลับมาเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ของคนสายบุรีร่วมกัน
เรามีการจัด กิจกรรมบรรยายธรรมที่มัสยิดตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราจัดที่มัสยิด ต่อมาแต่ละปีแต่ละปีคนก็มากขึ้นมากขึ้นก็ไม่พอเราก็เลยหาที่ เมื่อหาที่เราก็เห็นว่าวังนี้อยู่เปล่าๆแล้วก็เจ้าของวังก็เป็นเพื่อนกันเป็นครูกันก็เลยขอเขามา มาทำ มาบรรยายธรรมที่นี่ เขาก็ให้ ก็ปีสองปีปีสองปี ก็ได้ข่าวว่าเขาจะขาย เจ้าของจะขายในราคาสิบล้านห้าแสน ต้องเงินสด ไม่ ไม่มีการผ่อนนะก็จะทำยังไงก็ประชุม ผลสุดท้ายเราก็ประชุมคณะแม่ค้าที่อยู่ในอำเภอสายบุรีนี้ว่าเราจะซื้อวังนี้ทุกคนมีใจให้กับเราไหม ทุกคนบอกว่า เอา จะช่วย ก็ทุกคนก็ลงมติว่าเราจะยืม เขามีเขาให้ยืมไหมแต่ทุกคนก็ให้ยืมคนละแสนสองแสนแล้วแต่มีเงินห้าพันก็ห้าพันห้าหมื่นก็ห้าหมื่นภายในสิบห้าวันเราหาเงินได้สิบล้านห้าแสนเราก็ไปบอกเจ้าของ บ้านนี้ว่า เรามีเงิน เรามีเงินสิบล้านห้าแสนเลยนะให้โอนมาให้พวกเรา นี้เมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคนที่ที่เขาเป็นศิลปะเนี่ยเขาก็มาวาด วังนี้แล้วก็ จัดขาย ใครต้องการซื้อก็จะขายค่ะ เพื่อหาเงินเก็บไว้จ่ายหนี้ค่ะ เรา หาเงิน ล้างหนี้ให้เขา หมด เราก็โอนให้กับมัสยิดอรุบันตอนนี้มัสยิดอรุบันเป็นเจ้าของแต่ว่าการดูแลนั้นเป็นของชมรมมุสลิมมัสยิดอรุบันอยู่อีกค่ะ เราดูแลอยู่ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนั่นแหละเป็นที่บรรยายธรรมของ มุสลิมะแล้วก็ ดูแลเรื่องเด็กกำพร้าอะไรก็จะมีกิจกรรมด้านทางด้านศาสนาที่นี่เพราะจะมีการบรรยายธรรมทุกวันอาทิตย์แล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้ก็คือการบรรยายธรรมครั้งยิ่งใหญ่คือ ชาวบ้านที่เป็นสตรีมุสลิมก็จะออกมาหมดคือบรรยายอยู่ใต้ถุนนี้ค่ะเมื่อก่อนพอเวลาผ่านผ่านมาตรงนี้เห็นบ้านร้างแล้วรู้สึกเศร้าใจเสียดายอยากจะ หาเงินมาซื้อเพื่อให้ได้คืนมาเป็นของ ทายาททุกคนเพื่อให้เป็นส่วนกลางแต่ทีนี้ เราด้วยปัจจัยของเราเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้แต่เมื่อเมื่อชมรมมุสลิมะกับกับกรรมการมัสยิดตะลุบันนั้นปรึกษากันแล้วขอซื้อนั้นรู้สึกดีใจมากเลย เพราะอย่างน้อยก็คือกลับมาแล้วมันเป็นของมัสยิดเป็น ของชมรมมุสลิมะดูแลมันทำให้เกิดประโยชน์
จริงๆจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นบ้านพิพิธนี่ผมรู้สึกว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ชมรมมุสลิมะเขาช่วยกันรื้อฟื้นแล้วก็ทำให้บ้านนี้มีชีวิตมากขึ้นจากที่มันต้องกลายเป็นโบราณสถานเอ่ยแต่ปัจจุบันนี้มีการใช้งานอยู่บนบ้านมากขึ้นมีคนเข้ามาศึกษาดูงานมากขึ้นมันเลยทำให้บ้านนี้มันมีชีวิตอีกครั้งครับจริงๆทุกวันนี้สายบุรีก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันมีความสงบสงบสุขโดยในตัวมันอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคนสายบุรีเองเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันตั้งแต่มาเป็นหลักร้อยปีแล้วแหละเขาอยู่กันแบบนี้มานานแล้วเพียงแต่ผมมองอาจมองว่าบางครั้งเองสื่อเองหรือโซเชียลมีเดียเองอาจจะไปใส่ ชุดความคิดของตัวเองทำให้มันดูว่า สามจังหวัดมันเป็นเรื่องที่แย่แต่จริงๆสำหรับสายบุรีมันไม่ใช่อย่างนั้นครับก็หลักๆของปัญหาเลยที่ที่เห็นอยู่ที่ตัวออสสัมผัสเองเลยก็เป็นเรื่องของการที่คนรุ่นใหม่ ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นบ้างทิ้งถิ่นฐานที่นี้บ้างมันทำให้สายบุรีมันดูเงียบลงมากกว่าเดิมเยอะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันมันมีความปฏิสัมพันธ์แล้วก็มีความเป็นเมืองสูงมากแต่เดี๋ยวนี้จากคนย้ายถิ่นฐานไปมันก็เหลือน้อยลงครับ มันเลยทำให้สังคมอาจจะเคลื่อนที่ขับเคลื่อนยากขึ้นนิดนึง
เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินเยอะแยะมากมายมาลงที่นี่นะครับแต่เราจะต้องให้คนที่นี่เนี่ยเขามีการศึกษานะครับอาจจะสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของการศึกษานะครับหรือว่า ให้เขามีความสะดวกในการที่จะไปศึกษาต่ออะไรเงี้ยถ้าคนที่นี่มีการศึกษาดีนะครับแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีอาชีพที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตชีวิตที่ดีขึ้น
ไม่ว่าจะชาติพันธุ์ใด ศาสนาใด หรืออยู่ในชนชั้นไหน วันนี้ทุกคนคือประชากรพื้นฐานของสังคมเดียวกัน และมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นตัวเองได้อย่างเท่าเทียมกัน